โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะตะวันคล้อยตกดินนะคะ วันนี้โอ้ทำไมภาพ มันแสงมันแบบมันย้อนแสงนะทุกท่าน เรามาดูเรามาเจอช้าง ช้างในตำนาน
หนึ่งเดียวในสุรินทร์ก็ว่าได้
หนึ่งเดียวในตองอูเลยแหละไม่ใช่
หนึ่งเดียวในสุรินทร์ก็ว่าได้เลย
โอ้โหเดี๋ยวเราดูทางนี้ก่อน
เดี๋ยวหันมาให้นี่กำลังหันมานี่นี่
ไม่มันย้อนแสง
เอา
โอ้ยอดแสง
สวัสดีครับ
เอ้ยอุ
นี่ นู่น้สวัสดีครับกล้องนู่น
ย ทางนี้ครับทางนี้ครับโอ้โหโอ้โห
ครับพี่นี่
เกิดมาควานพานนี่เพิ่งเคยเจอเชือกนี้เชือกแรกเนี่ยค่ะเนี่ย
สูงสูง
ไพศาลเนี่ยเคยเจอบ่อยไหมแบบนี้
สูง เพิ่งเห็นครับช้างอายุ4 ปีใหญ่ขนาดนี้
4 ปีแล้วบ่
4 ปี
โอ้
สูง
บนสูงบนสูงโชว์งานหน่อยโอ้
ดู ใกล้ๆดูใกล้ๆว่า
ไม่กล้าดูไก่โอ้ ดูว่างาไหม4 ปี
เหลืออยู่เหลือกินเลยครับ
เนาะ
4 ปี
มันออกยังไงออกคักออกแน่แท้มันออกตั้งแต่อายุขวบหนึ่งนี่ออกยังขวัญ
ยัง
ขวบหนึ่งยังไม่ออกนะคะ
ช่วงแยกแม่ก็ กระจิกกระปล่อยอยู่
เหรอแต่พอได้ออกแล้วคือทะลักออกเลย
พอได้ออกก็
ไม่มีเวลาหยุด
ไม่มีเวลาหยุดเลยไม่หยุด
เพราะว่ามันแทงอย่างเดียว แทงมันโยกหรือเปล่า
เออ
เนี่ยได้แล้ว
มันโยกบ่ มันแตกบ่มันข้างในเจ้าว่ามันจะกลวงไหมเจ้า
มันก็
เนื้อใจไอ้นี่
เหมือนอะไร
ใจดำใจไม่ไง
ใจข้างในมัน
นี่อะไร ทาง
ทักทายพลายโซนมาเจ้า
เรารีบวิ่งเร็วแค่ไหน
วิ่งเร็วบ่ อ๋อ เนี่ยพลายโซนบอกว่า เชือกแรกเหมือนกันค่ะที่เจอ
แล้วง่ายใหญ่ด้วยเลย
ใช่
ใหญ่ด้วยยาวด้วย
ใหญ่แล้วก็ยาวเร็วแต่ดูตัวหัวเนี่ยมันไม่สมงาเลยอะ
ออกเร็ว โอ้ย
สารอาหารน่าจะมาเลี้ยงงาหมดเลยแต่ว่าตัวก็ไม่ใช่ว่าแบบ
ใช่ ไม่ใช่ว่าเล็กเท่าไหร่
ไม่ใช่ว่าเล็กไม่ใช่ว่าขาดสารอาหารนะ
แต่ว่าก็ใหญ่สมควรหุ่นใหญ่อยู่
ตัวก็สมส่วนสมวัย
โอ้หางก็พอดีเลย
หางก็สวย คุณเนาะกำลังพอดีเนาะ
ไม่ยาวไม่สั้น
ถ้าบุญส่งนี้ถึงดินได้
โอ
มันยาว้เกิน
บุญส่งในงายาวเกินครับ นะขอจับ
มาทรงนะคนหางมันยาว
เกินหางยาวเกิน
หน่อยนะ
ขอ
จับข้างหน้าไม่ได้ก็จับข้างหลังก็แล้วกันนะพ่อพลาย
จับบารมีหน่อยนะ ขอบารมีนะ
ตะเวน
อ๋อหลบรถหน่อยตะเวนหลบรถหน่อย ตะเวนกำลังตกดิน
ตะวันโยเซ
พลายตะเวนก็มาเดิน
ง
ตะวันมาเดินออกกำลังกายผ่านซุ้มนะครับ ขอชมบารมีงายาว
ขอบคุณครับ ดูครับ
บ๊ายบายครับ
บาย คุณ
ติดโทพลายสอน
ครับเลยเสือ
มีเสียงด้วย
วันนี้ ไม่รู้จะได้กินแกงไก่อยู่ไหมนี่
ได้กินอยู่พ่อ
<laughs> ทำไม
ช้างเยอะดิเนาะ
เขาก็ได้กินอยู่
ไม่ช้างเยอะดิ
ช้างเยอะไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาต้มไก่กินเลย
ดูค่ะ หางแต่หางนี่หางเหมือนอวาเลย ฮะ เวลาเดิน
โอ้
เนาะ
ขับเยอะกับเยอะหางไอ้เด้อหางงอนี่
หางงอไม่หางก็จะประมาณคล้ายๆกับธันวาเลยเวลาธันวาเดินก็จะเยิน หางแบบนี้แหละงอๆแบบนี้เลยนี่ แต่ถ้าทางน่าจะก้านยาวอยู่เนาะ ดูจาก ดูจากทรวดทรง ดูจากทรวดทรงแล้ว
ครับ
ขาเนี่ยยาว
เหลืออยู่เหลือกินเลย
โอ้ เหลืออยู่เหลือกิน ช้าง 4 ปี
ใช่
ช้างอายุ 4 ปีทุกท่าน เพิ่งเคยเห็นจริงๆนะคะนี่ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยแหละ
ใหญ่กว่างาอย่าวาย
ฮะ
ใหญ่กว่างาวาย
ใหญ่กว่างาวา เมื่อกี้อะ
เท่านี้ครับ
แต่รู้สึกว่าดูจากโคนมันดูจะกรวงนะคะว่า เหมือนงาสิริดำเนินของเราเห็นไหมเจ้า เป็นลายๆอยู่ข้างในอ่ะ คือมันออกเร็วไง มันจะกรวง มันจะกรวงด้านใน
ฮะ
คิดว่าอันนี้ความคิดของควานพานะคะ เพราะว่า
เราไปดู 4 ปีแล้ว
เพราะว่าช้างเด็กเนาะ ด้านในมันอาจจะไม่ตันถึงแบบถึงโคนนะคะ มันก็ต้องมีแบบกรวงหน่อย ถ้าออกเร็ว เราไปดูเมื่อกี้ ใครนะ ตะวัน 4 ปี งาแบบกี่เซนนะ
38 เซนครับ
ควานเขาว่ายาว 38 เซน เราเอาอะไรไปวัดธันวาสิ 6 ปี
โอ้ย ไม่ต้องวัดแล้วครับ วัดคืบหมดเลย มาเลยครับ ไปดู 6 ปีครับ
6 ปี เราไปดู 6 ปี <laughs> เราไม่อยากจะพูด เราไม่อยากจะพูด และไม่อยากจะแข่งกับใคร
อันนี้ครับ อันนี้คือจะพูดให้ฟังนะครับ เมื่อกี้ 4 ปีดูไปแล้วนะครับ อันนี้ดู 10 ปีนะครับ
<laughs> 10 ปี ความใหญ่โอเคอยู่ โอ้ แต่
ตะวันเมื่อกี้งาใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่
โคนน่ะ
โคนอะ โคนประมาณใกล้ใกล้เคียงกับบุญส่ง แต่ว่ามันจะตันหรือไม่ตันแค่นั้นแหละ เอาหนี ธันวาบอกอย่ามาเทียบกับผมเลยครับ หนี หนีไพรสน มา โอ้ อย่าไม่ต้องอายเขาลูก ไม่ต้องอายเขามา
เรา
ผมไม่อยากมาโชว์
อยู่บนดูมัน ดู นะครับ คืบหนึ่ง คืบหนึ่งพอดี
คืบหนึ่ง คืบหนึ่งนี่ประมาณกี่เซนนะ 10 กว่าเซน
ประมาณ 10 กว่าเซน อย่างมากก็ 15 เซน
<laughs> ถึง เออ ประมาณนั้นแหละ ของเขา 38 เซน
38 เซนครับ
เออ อันนี้ประมาณ 15 เซน เออ 15 20 แหละ
ดูความใหญ่สิ
แต่ความใหญ่ ความใหญ่
กำหนึ่งเลยเลย
เหรอ จับดูแล้วเหรอ
อันนี้อะไร
เอาวะ
ดูมัน
บน แล้วก็ แต่ว่ามันกลมเสมอ แต่ว่าเนี่ยดูไปยังไงก็คือ แน่นแน่นอน
งาแน่นแน่นอน
งานี่แน่นแน่นอนนะ แน่นในแน่นอน
แน่น แต่ว่าไม่ค่อยออก น้ำหนักจะดี
น้ำหนักดีแต่ว่าความยาวไม่ออก
ครับ
เออ แต่ตะวันเมื่อกี้ดูจากลักษณะงาแล้ว มันน่าจะกรวง คืออันนี้ความคิดตัวเองนะ ดูจากลักษณะงาแล้ว
เบอร์ดู ปากก่อน
แต่ว่ายาวเร็ว
ปากก่อน ปาก ปาก ปากดิ
เออ เราอย่าอายเขาลูก เราไม่ต้องอาย เราภูมิใจในของเรา เราหล่อสุด
เก่ง เก่ง โอ้
เออ
ยกสูง ยกสูง
เออ เออ ยกเป็นไหม ยกเป็นไหม ยก เออ ยกสูง จาขนมไม่ใช่จาพนมนะครับนี้
โอ้ย
นี่แต่อันนี้นี่ใหญ่จริงใหญ่จริง10 ปี 6 ปี อันนี้
นี่แหละตะวันคูณเท่านั้นแหละครับเท่าตรงปลายเลย
คู ณเท่าปลายเหรอ แต่ใหญ่จริงตะวันยอมรับจริงๆนะคะไม่รู้เป็นช้างพันธุ์ไหนทั้งที่พ่อเขาเราก็เคยเห็นอยู่เนาะ
อลังการ พ่อเขาออกเร็วอย่างนี้เหมือนกัน
บอกพ่อออกเร็ว
ใช่ แต่ว่าเขาตัดบ่อย
ถึงว่าได้เชื้อพ่อมานี่เอง
ครับ
แต่ว่าของวาเราก็ได้เชื้อพ่อมาไง
เชื้อพ่อไม่ออก
พ่อไม่ค่อยได้ตัดไงแล้วก็ไม่ค่อยออก
อ๋อ
ก็เลยได้เชื้อพ่อมาเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าพ่อธันวาก็นี่ ทองคำพ่อมหานะคะ
นั่นพญาอยู่ไม่ได้
โอ้ทำไมอยู่ไม่ได้อยากโชว์ด้วย เด็กๆไอ้หนูมาดูฉันมาดูฉัน
ดูฉันมาดูฉันมาดูฉัน
ฉันงายาวเป็นเม็ดเหมือนกันนะ
ฉันก็นานเหมือนกันฉันก็ไม่เข้าออก
เห็น ฉันก็งาไม่ค่อยออกเหมือนกันอยู่กับเรามานี่ 17 ปีเพราะว่าพี่แพน17
17 18 ปีแล้ว
ปี เยอะนาน ธรรมดาที่ไหน
ทำให้เด็กมันดู
โชว์ให้เด็กมันดูอย่าไปย้องแต่เด็กน้อยมาจากไหนไม่รู้มาดูฉันเนี่ย
ฉันก็ไม่ยอม
งา ทรงงาฉันสวยกว่าเห็นไหมอี งาอุ้มบาทของจริง
แหลมเลย
บารมีฉันสูงกว่านานนะครับ
แต่ฉันก็มีแผลเยอะกว่ากัน
แต่ตัวฉันอาจจะแผลเยอะไปหน่อย เด็กๆ
ก็ฉันแก่แล้ว
เพราะฉันแก่แล้ว อ๋อก็นี่เป็นลักษณะ ของ งาเนาะซึ่งหายาก หนึ่งในสุรินทร์
หนึ่งในตองอูก็ว่าได้
หนึ่งในตองอูเลยก็ว่าได้ช้าง4 ปีแต่งาเท่ากับ
10 ปี
ยาวกว่าช้าง10 ปีน่ะ
ใช่ครับ ถ้าช้าง10 ปีอายุ10 ปีงาก็ได้ประมาณนั้น
อยากจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่นเหมือนพี่ขวัญจังเลย
ครับ
ว่างาเขามันจะออกมาขนาดไหน <laughs> อาจจะยาวแล้วลงดินแต่เนี่ย
ไปงี้ก็ไปงี้ปั๊บไปงี้ปั๊บมันไม่มีที่ไปไง
เออบางทีมันตกดินอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ฮะมันยาวเร็วจนงาทิ่มดินอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าในความเป็นจริงไปนะครับถ้างาแบบลักษณะแบบนี้เนาะถ้าในความเป็นจริงไปเนี่ย
เดินไป
ถ้าตัวเขา ไม่ค่อยสูงใช่ไหม งาเขาออกเร็วแล้วมันก็จะได้ตัดบ่อย
ใช่ตัดบ่อย
เพราะว่างาเขาเรียกว่างาสักธรณี งาสักธรณีคือ
ไม่บางทีบางเชือกตอนเด็กอาจจะออกแบบนี้แต่โตไปอาจจะโค้งขึ้น
ใช่ครับ
มันมีสิทธิ์เป็นไปได้นะ
ถ้าไปแบบนี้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 นี่สวย
เออสวยแต่ถ้ามันไปแล้วก็ลงดิน
ถ้ามันไปแล้วไปแบบนี้เนี่ยมันตรงเลยเนี่ยมันไม่โค้งขึ้นเนี่ย
มันก็
คือมันการใช้ชีวิตคือมันจะลำบาก
ใช่ลำบากหน่อยนี่นะ
ออกเร็วอยู่
ถ้าโค้งเหมือน ตาธงเนาะ โค้งขึ้นแล้วก็เหมือนพี่ขวัญนะคะ
ครับ ถ้า
โค้งแล้วก็งอขึ้นนะ มีสิทธิ์ไปยาวได้เร็ว
โอ้ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ อลังเลย
แต่ถ้าเหมือนพลายสมนึก เห็นไหม ทองใบ งาก็จะสักลงอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตลำบากก็ต้องตัดบ่อย เสริมบ่อย
เสริมหล่อบ่อย
เสริมบ่อยนะคะ
ออกเร็วอยู่แต่ไม่ได้ยาว
ออกเร็วแต่ไม่ได้ยาว ใช่ แต่ก็ยาวอยู่ แต่ว่ายาวในระดับที่แบบ
พอประมาณ
พอประมาณ
ไม่ถึง 2 เมตร 3 เมตรเนาะ
เราต้องรอดูอนาคตพลายตะวัน แล้วก็พลายธันวา
เห็นของศักดิ์สุรินทร์ไหม ศักดิ์สุรินทร์ที่
อ๋อ เออ อันนั้นยาวจริง ยาวจริง
นั่นแหละงั้น
แต่เหมือนพ่อเสก พ่อเสกก็คือกระเด็นบ่อย มันก็เลยไม่ไปไหนนะ
อยู่ซ้ำเดิม
เออ อ่ะ อันนี้ก็รอดูอนาคตต่อไปของเด็กๆ นะคะ งาของใครจะแบบว่าออกมาในแนวใด เพราะว่าตอนเด็กๆ นี่คือการันตีรับประกันยังไม่ได้ ว่าใครจะงาสวยในภายภาคหน้านะคะ สำหรับติดตามตอนต่อไปนะครับ รอให้ธันวาอีก 10 ปีก่อนนะคะ <laughs> ธันวาบอก เดี๋ยวฉันค่อยมาแข่งใหม่ ตอนนี้ฉันยอมก่อนเนาะ
ครับ
อ้าว ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
กดกระดิ่ง กดติดตาม ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองด้วยครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าอยากให้เราเทคแคร์ต้องเข้ามา ช้างคู่ใจ
พลายขวัญเมือง
นะครับ
สวัสดีค่ะ